one ลุมพินี บอสชาตรี มอง ซุปเปอร์เล็ก versus ก้องธรณี ออกได้ทุกหน้า บอสชาตรี แสดงทัศนะ ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า เจอกับก้องธรณีสอสมหมาย ไม่ใช่งานง่ายยกเป็นอีกหนึ่งคู่เด็ดในศึก one ลุมพินี หกสิบแปด วันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ บิ๊กบอส ชาตรีสิทธิยอดธงผู้ก่อตั้งประธานและ ซี อี โอ ONE Championship ออกโรงวิเคราะห์การพบกันระหว่าง ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า แชมป์โลก ONE คิกบ็อกซิ่งรุ่นฟลายเวท หนึ่งร้อยยี่สิบห้าถึงหนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ กับก้องธรณีสอสมหมาย มวยซ้ายยอคมวัย ยี่สิบเจ็ด ปีจากเพชรบูรณ์ในฐานะคู่รองของศึกใหญ่ one ลุมพินี หกสิบแปด ในวันศุกร์ที่ ยี่สิบแปด มิถุนายนนี้ถ่ายทอดสดจากสนามมวยเวทีลุมพินี รามอินทรา เริ่มคู่แรกเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีโดยเชื่อว่าการปะทะฝีมือของทั้งคู่อาจออกมาสูสีกันมากกว่าที่หลายคนคิด ดูคลิป ONE Fight Night แปด วันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก คู่ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้า versus แดเนียล วิลเลียม ชาตรีสิทธิยอดธง บอสชาตรี ได้เผยมุมมองของตนเองต่อศึก ซุปเปอร์เล็ก versus ก้องธรณี ผ่านทางการไลฟ์ตอบคำถามแฟนๆ บน Facebook ONE Championship Thailand เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนที่ผ่านมาว่า ผมได้ข่าวตอนนี้หลายคนให้ซุปเปอร์เล็กเป็นต่อแต่ผมดูออกว่าว่าไฟต์นี้มีความสูสีมากกว่านั้นอาจจะเป็น ห้าสิบถึงห้าสิบ ห้าสิบห้าถึงสี่สิบห้า หรือ ห้าสิบสองถึงสี่สิบแปด สำหรับผมซุปเปอร์เล็กชื่อเสียงดังมาก็ระดับโลกแต่ก้องธรณีเป็นนักมวยที่อาวุธอันตรายมากและตาขาวเร็วเวลาเขาโจมตีอันตรายเป็นมวยฝีมือที่ยอดเยี่ยมมีอาวุธคมหนัก ซุปเปอร์เล็ก versus ก้องธรณี ผมว่าไฟต์นี้อาจมีคนโดนน็อกแต่ไม่รู้ว่าจะเป็นซุปเปอร์เล็กหรือก้องธรณีผมอาจจะผิดก็ได้เพราะหลายคนมองว่าคู่นี้ต่างกันมากแต่สำหรับผมที่มีประสบการณ์เยอะในมวยไทย สี่สิบ ปีมองว่าก้องธรณีมีสิทธิ์ที่จะชนะซุปเปอร์เล็กได้ด้วยครับ สำหรับซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าถือโอกาสใช้ไฟต์นี้เป็นเกมอุ่นเครื่องเพิ่มความมั่นใจก่อนไปชิงเข็มขัดในรุ่นนอแบนตัมเวท หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบห้า ปอนด์กับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ในศึก ONE หนึ่งร้อยหกสิบแปด บนแผ่นดินอเมริกาเดือนกันยายนนี้ขณะที่ก้องธรณีสอสมหมายพร้อมพิสูจน์ก้าวแรกของตัวเองในฐานะนักกีฬา ONE ด้วยความมุ่งมั่นสุดท้ายบทสรุปการต่อสู้ของคู่นี้จะออกมาสนุกดูเดือดแค่ไหนรอติดตามชมกัน แฟนกีฬาชาวไทยสามารถรับชมการถ่ายทอดสดศึก one ลุมพินี หกสิบแปด ผ่านทาง watch dot onef dot com Facebook YouTube วันคู่แรกเริ่มเวลา สิบเก้านาฬิกาสามสิบนาทีส่วนช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ภาษาไทยเริ่มรับสัญญาณสด ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาที